อู้ย ดูดึง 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 อู้ย
โอ้ย ฝนตก
สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาปักเบ็ดครับ ใส่เบ็ดกันฮะ เหยื่อเขียดนะครับ เขียดด้วยไส้เดือนด้วยสลับกันฮะ ถ้าเขียดมีเยอะก็ใส่เขียดนะฮะ เดี๋ยวหากันกลางคืนใส่ไปเลย ก็นี่ปักฝั่งนู้นละ เดี๋ยวผมข้ามมาปักฝั่งนี้ เดี๋ยวไม่กี่หลังก็เสร็จแล้วครับ ปักทั้งหมด 15 หลัง 15 คันครับ เป็นคลองนะครับ คลองเลาะไปนู่นเลย เดี๋ยวปักนี่อีกกี่คันเนี่ย สี่คันไปทางนี้นะครับ อีกสี่คันก็เสร็จละ ไป โอ้ย โอเคครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว 15 คัน เดี๋ยวสัก 2 ทุ่มนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูเบ็ด ยามเบ็ดกัน นี่หลังหนึ่งนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน 2 ทุ่มครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ <laughs> เอ้ย หมานไม่หมานเนาะ เดี๋ยวยังไง ใช้เหยื่อเขียดนะครับ เดี๋ยวหลังไหนติดผมจะถ่ายดีกว่าเนาะ เวลาจะได้ไม่นาน แต่ดูหลังแรกก่อน มา นู่น โอ้ เอาเหยื่อไปแล้วฮะ หลังแรก เหยื่อหาย เอาแต่เหยื่อไป <laughs> ดูดิ เดี๋ยวค่อยมาใส่ก็ได้ <coughs> ไม่ได้ หลังสอง เดี๋ยวฝั่งนี้ยามหมดแล้วกัน เดี๋ยวอีกฝั่งนู้นถ้าเจอตัวได้ตัว ผมจะถ่ายให้ดู ถ้าปลาติดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ หลังที่สามเหมือนเดิม เขียดลอยคอเหมือนเดิม ลอยคอสบายเลยเขียด ว้าว ได้แล้ว โอ้ เหมือนเดิม จะหมานไหมเนี่ยวันเนี้ย สี่ ห้า จะห้าหลังแล้ว จะห้าคันแล้วยังไม่ได้เลย โอ้ พระเจ้า เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ นี่ผมเจออะไรนี่ อันนี้จิ้งจกดินนะครับ ชื่อจิ้งจกดินสยามลายจุด นี่ตัวเมียครับ ปล่อยไป ก็ผ่านมาหนึ่งรอบนะครับ รอบแรกไม่หมานครับ <laughs> รอบแรกไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราสักสองรอบเนาะ ยามสัก 4 ทุ่มค่อยมาอีกทีนึง แล้วก็ทีนี้เช้าเลย ดู โชคดีหรือโชคร้ายนะเพื่อนๆ จะไปยามเบ็ดเนี่ย กำลังเดินมาเจอเนี่ย แหม ทีนี้ส่องอะไรก็เป็นงูหมดแล้วนะทีเนี้ย <laughs> ไปยามเบ็ดครับ ดูส่องไปเจอพอดีครับ ฟลุก กบมากินปลาในบ่อครับ มีปลาหางนกยูง มีเลี้ยงหอยไว้เนี่ยนะฮะ โดดลงไปนี่ผมจับ อุ้ย ฟลุกครับผม <laughs> กบนาครับเนี่ย มันขึ้นมากินหอยกินปลาครับ เฮ้ย เหนื่อย อันนี้รอบสองครับผม ว่าจะมา 4 ทุ่ม ตอนนี้ 5 ทุ่มแล้ว แต่ว่ายามฝั่งนู้นหมดละ นี่ อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง อันเนี้ยโดนปลาตีไปแล้วนี่ กินเหยื่อไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใส่ฮะ นู่นอีกหลัง โดนไปทั้งสองหลังเลย ดูนี่ โดนเอาเหยื่อไปแล้ว เดี๋ยวยังไงผมจะเลาะไปนู่นนะฮะ ไปยาม ถ้ามีปลาติด เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีนึงนะครับ เสียง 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 เสียงมา เสียง หลังไหน เสียง เฮ้ย อุ้ย นี่ไง มาแล้วครับ ไอช่อนครับ ไอช่อน เห็นไหม โอ้ย ไซส์ใหญ่ อีกตัวครับเพื่อนๆ นี่ ติดๆ กันเลยนี่ หมานครับ หมาน อันนี้ปลากดครับ น่าจะเป็นปลากด นี่ กดเหลือง มาถึงหลังสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็หมานพอสมควรครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าได้กี่ตัวนะฮะ ไป เดี๋ยวเราจะเลาะกลับ เดี๋ยวปลาอยู่นู่น ปลา อันนี้ย้ายมา ไป อันนี้หมายใหม่นะครับ เพิ่งมาวันเนี้ย ดู นู่น เดี๋ยวก็อีกทีเช้านะครับ เจอกันเช้า เลาะกลับได้อีช่อนใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ ฝนตก หลังฝนตกคืนนี้หมานจริงอะ นี่ลงไปเอามา ฝั่งนู้น ลงมา ตัวใหญ่ เทียบกับขาผมนี่ ใหญ่ปะ หมานครับ หมาน หมานกบ กบสองตัวละคืนนี้ สวัสดีตอนเช้าครับ มาเก็บเบ็ดครับผม มา หลังแรกก็มาเลยนี่ <laughs> หมานจริงๆ ครับ เมื่อคืนก็หมานนะ เช้านี้ก็หมานอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย หมานครับหมาน มาดูครับปลาอะไร เขียดนี่ต้องเป็นช่อนแน่ ไอช่อนนะ อุ้ย อุ้ย หลุด หลุดไหม ไม่หลุด โอเค โอเค นี่ฮะ สวย กำลังสวยเลยแหละไซส์เนี่ย หลังหมานเช้าครับ โอ้ ดู ดู ปลาอะไร ปลาดุก อุ้ย โอ้โห ปลากดใหญ่เว้ย ตัวไซส์ใหญ่เว้ย ปลากด เก็บเบ็ดเช้าก็หมานอยู่ครับ หมานอยู่ ได้ปลากดตัวหนึ่ง ปลาช่อนตัวหนึ่ง นู่น อีกสองหลัง สามหลังก็หมดละ ฝากติดตามนะครับ ถ้าใครชอบไอ้แนวหากินแบบเนี้ย ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ด็อกเตอร์บนดอยครับ